มีความหวังถ้าเกิดมีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยค่ะ เพิ่งจบมาเหมือนกันก็คือ ช่วงแรกก็คือตกงานนะคะ ก็คือทุกคนเพื่อนทุกคนก็คือแบบหาหางานทำที่ประเทศไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเลยด้วยเป็นเด็กยุคโควิดอะค่ะ ก็คือหางานไม่ได้หางานยากไปถามเพื่อนหลาย ๆ คนนะคะ ที่อยากย้ายประเทศก็คือว่า อยากหาประสบการณ์ใหม่ ๆ แล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมที่ไม่ใช่ประเทศเราอะค่ะ
เราอายุกันแบบ สิบห้า สิบหก เรารู้สึกว่าประเทศไทยมีเรามีความหวังกับประเทศนี้ไหม
มีนะคะ ยังรู้สึกมีความหวังอยู่กับรัฐบาลชุดใหม่มากค่ะ
เราเราไม่คาดหวังกับกับรัฐบาลนี้แล้ว
ก็มีนิดนึงนะครับผม ถ้ารอให้เขาออกนะครับ จะมีนิดนึงครับผม
กฎหมายไทยมันยังไม่แน่นหนาพอค่ะ เช่นแบบกราดยิงที่หนองบัวลำภูอะค่ะ ขนาดเป็นศูนย์เด็กเล็กอะค่ะเขายังเข้าไปกราดยิงได้ แล้วแบบกฎหมายมันไม่ได้เข้มงวดอะไรขนาดนั้นเลยอะค่ะพี่ ก็เลยยังไม่ค่อยคาดหวังอะไรมาก
หนูว่ามันมีค่ะ แต่ว่าบางทีหนูรู้สึกว่าประเทศไทยมันเอื้อนายทุนมากกว่าเอื้อประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยค่ะ
ประเทศไทยหนูคิดว่ามีความหวังในแบบเกี่ยวกับอยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนว่าประเทศไทยของเราก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีขนาดนั้น ความแสดงออกทางอย่างเท่าเทียมได้อะค่ะ ไม่แบบไม่ได้โดนใครมาจับหรือว่าอะไรไปอะค่ะ การเมืองก็เป็นเรื่องของทุกคนอะค่ะ ไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทางการเมืองได้ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิของตัวเองได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครหรือว่ามาจากไหนก็เราใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนี้เสียภาษีให้ เกี่ยวให้ให้ประเทศนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะเรียกร้องได้ค่ะ
หนูอยากเห็นเรื่องการไม่เอื้อนายทุนค่ะ หนูรู้สึกว่านายทุนมันครอบงำประเทศไทยพอสมควรเลย
อยากเห็นให้แบบกฎหมายแน่นหนา การศึกษาไทยทั่วถึง
เกษตรกรแบบเนี้ยมีรายได้เยอะขึ้น แล้วก็แบบพวกข้าวพวกน้ำมันแบบลดลงให้ประชาชนหน่อยค่ะ เพราะว่าประชาชน เราไอ้ตอนเนี้ยก็คือแบบข้าวก็ขึ้น น้ำมันก็ขึ้นหมูก็ขึ้น
อันดับแรกหนูอยากเห็นเรื่องการศึกษาไทยค่ะเปลี่ยนแปลงเพราะหนูก็เป็นคนที่แบบเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรื่องเนื้อหาบางทีมันไม่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยเราเรียนไปมันก็แบบ หรือว่าเสียเวลาค่ะ
อยากให้เรียนเกี่ยวกับอะไรที่มันเกี่ยวกับชีวิตจริง ใช้ในชีวิตจริงได้
อยากให้แบบการทุจริตคอร์รัปชันมันน้อยลงค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็แบบคอร์รัปชันตั้งแต่แบบตั้งแต่ระดับเล็กๆจนถึงแบบระดับสูงๆเลยอะค่ะ อย่างในหมู่บ้านหนูเลือกตั้งอะไรก็คือแบบมีการโกงคะแนนกันบ้างเยอะเลยค่ะ
อันนี้ก็คือความฝันก็อยากเป็นนักการเมืองเหมือนกัน
อยากเปลี่ยนแปลงสังคมแล้วเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น การเมืองที่ดีเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากมีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันไม่มีกฎหลาย ๆ อย่างที่ทำที่เราทำไม่ได้ อยากให้มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของนโยบายต่าง ๆ ให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนก็อยากให้มีนโยบายที่ดีอะค่ะ อยากเห็นประชาธิปไตยที่เบ่งบาน